สวัสดีครับพี่แป้งเป๋อั
สวัสดีคร บ
เย้
เปิดไมค์เปิดไมค์
เปิดแล้วแค่ยังไม่ได้พูด
มาแล้ว
เย้
เฮ้ย
เฉย
ทำไมรู้สึกว่าพี่
ๆสวัสดีค่ะ
แป้ง พี่แป้งทำไมแบบล่ำขึ้นนะ
เอาคุณว่าพี่แป้งอ้วนเหรอ
ไม่ใช่แกมัน
ลำขึ้นอะไร
ล่ำขึ้นนะเนี่ย
เดี๋ยว นี่อุตส่าห์ผอมลงแล้วนะอกหักผอมลงแล้วนะ
เอาผอมเหรอตอนนี้ผอมลงไหมตอนนี้น้ำหนักผอมลงไหม่
เออ ใช
เออถึงว่าพี่เป็นผอมลง
ผอม ผอมลงแล้วค่ะผอมลงประมาณ2 โล หนูไม่ต้องเลยนุกไม่ต้องเลยหมดเวลาแล้วเนี่ย
อ๋อ
จะบอกว่าอยากบอกว่าเวลาที่มีใครหยิบอดีตมาทำร้ายเราอ่ะเราไม่ต้องสนใจเพราะเราแก้ไขอะไรไม่ได้นะทั้งคู่เลยแต่ว่าเราอ่ะทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับ ครับ
โอเคไหมแล้ว
โอเค
โอเค
ก็
ครับ
ครับ
เราจะทำให้แบบอนาคตของเราอ่ะมันก็จะดี
ครับ
สู้ๆ
เอ
คอยสนับสนุนตลอดเป็นกำลังใจให้เสมอ
สู้ๆครับขอบคุณพี่แป้งมากๆเลยนะครับ ครับอดีตคืออดีตอดีตคือขา
ขอบคุณครับ
มันค้างเหรอ
ตั๊กแตน
ขอบคุณครับ
ทำไมมันต้องมาค้างตอนนี้